เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะครับผมชุดสีเดิมนะฮะจากโรงงานนะสีดำดุๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยนะฮะรถสวยพร้อมขับขี่ใช้งานนะโดยรวมนะสวยๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้อย่าให้พลาดเลยท่อเนี่ยเป็นท่อเดิมนะครับผม คันนี้มีของแต่งมาให้หนึ่งชิ้นนะฮะก็คือชิลหน้าเท่ๆเลยนะฮะ แหมดอกยางหน้าหลังเต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะรถไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นนะฮะมาพร้อมกับโช้ค upside down สีทองนะฮะตัดกับชุดสีรถสุดๆไปเลยนะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมสะอาดกริบเลยร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับผมโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยนะดอกยางหลังแน่นๆนะฮะระบบไฟติดครบนะฮะคันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับลูกค้าคุ้มๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้ เลขไมล์นะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย โลเท่านั้นครับลูกค้าเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ ท่อเงียบๆนุ่มๆเลยนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะลูกค้าขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะคันนี้นะครับสามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้ด้วยนะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ